สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับหยิบพาโมเดลตัวเก่ามาพูดคุยกันนะครับ ผมขอหยิบตัว RockMan X กับ Zero นะครับสองกล่องนี้นะฮะ อันนี้ก็ได้มาไม่ได้ไม่ได้ได้มาสิซื้อมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ น่าจะช่วงวัยประถมนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณป ห้า หรือป หก ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะครับ มาเริ่มที่รายละเอียด box art ของ RockMan X กันก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยทราบเรื่องประวัติของเล่นซีรีส์ Rockman สักเท่าไหร่นะฮะ ก็มาดูที่หน้ากล่องก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้นะครับก็จะอยู่ในซีรีส์ของ Mega Armor นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปของ Rockman นะฮะ เป็นตัวของเล่น แล้วก็ตัวภาพที่ว่าเหมือนเป็นโครงในของตัวหุ่นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี part อะไรให้มาบ้างนะฮะ ข้างล่างก็เขียนเป็น RockMan X BANDAI นะครับ ปีผลิตนะครับตั้งแต่ปี เก้าหก นะครับนี่ฮะ Made in Japan นะครับ ปี เก้าหก ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี <laughs> โอเค ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาพคล้ายๆเป็นแบบเอฟเฟกต์ของตัว Rockman ว่าเออตอนยังไม่ใส่เกราะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ Capcom หนึ่งเก้าเก้าสาม น่าจะเป็นภาคแรกของ RockMan X มั้งนะฮะ ด้านข้างครับนี่นะฮะ ก็จะมีตัวเซโร่ที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นชุดเสริมนะครับ ก็คือเป็นสีเคียร์ใสหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละ สมัยนั้นก็อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนั้นงบงบไม่มีแล้ว <laughs> จำได้นะฮะเนี่ยมีสีแดง สีเขียว สีฟ้า สีดำมั้งนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดชุดพิเศษของภาคสามมั้งนะฮะ แล้วก็อันนี้มันชื่ออะไรวีว่าป่ะ เออ น่าจะชื่อวีว่า มันมีเกาะของมันครับ คือมันไม่มีตัวของมันหรอกอันเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จำได้ว่าสมัยนั้นก็มันจะมีขายแยกเนี่ย พวกอันเนี้ยเป็นของเสริมหมดเลยนะครับ เป็นเกาะเสริมนะฮะ แต่ว่าโครงในเนี่ยก็คือจะใช้ของ Rockman เนี่ยแหละนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนด้านนี้นะครับก็เหมือนจะบอกวิธีเปลี่ยน part ต่างๆ อย่างเช่นหมวกเนี่ยสามารถถอดได้ เกราะถอดได้นะครับ action ต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยน part มืออะไรเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีตัว X นะครับกำลังยิง buster อยู่ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงออกมานะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เขียนเหมาะกับ rate อายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนะฮะ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องของเซโร่กันบ้างนี่ครับ อ่า เซโร่ก็เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนอะ ก็จะมีตัวเซโร่เกาะของมันแล้วก็โครงในนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเออมี part อะไรบ้างนะครับ โอเค ด้านล่างก็เหมือนกับข้างบนเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า เนี่ยด้านข้างเหมือนกันเลย เนี่ยด้านข้างเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นของตัว X เข้ามาแทนนะครับ ส่วน ด้านหลังอ่าด้านหลังก็เป็นตัวเซโร่กับ X ยืนคู่กันนะครับก็คือโครงหลักๆตัวของซีรีส์นี้เท่าที่ผมรู้ก็น่าจะมีแค่สองตัวนี้แหละมั้งนะครับ อ่านี่ฮะอันนี้ก็ด้านข้างนะครับ โอเคอันนี้ด้านบนนะฮะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแกะข้างในมาดูนะครับ ก็จะมีนี่ครับอ่าคู่มือนะฮะแล้วก็อะไรอีกวะ ถุงเดิมๆ <laughs> ถุงเดิมๆคือตั้งแต่สมัยนั้นไม่ได้ทิ้งนะครับผมเป็นคนที่แบบยังไงอะจะบอกว่าโรคจิตอะคือเวลาซื้อของเล่นอะไรมานะก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยทิ้งอะพวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อ่าเนี่ยฮะก็จะมี part นี่นี่นี่ part นะครับคู่มือนะฮะเดี๋ยวดูของเซโร่ก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาดูคู่มือของเซโร่กันก่อนนะครับเนี่ยฮะก็จะมีตัว mainframe นะครับก็คือตัวหุ่นนะฮะตัวหุ่นเนี่ยก็คือจะเป็นสำเร็จรูปมาเลยนะครับแล้วก็แผง runner เนี่ยก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผงนะครับแต่ละแผงก็ไม่เยอะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยนิดเดียวเองนะฮะ วิธีประกอบเนี่ยง่ายๆนะครับสมัยนั้นก็อาจจะดูแบบอะไรวะเนี่ยหน้าเดียวมึงยัดใส่มาขนาดนี้เลยเหรอก็อาจจะดูแล้วปวดหัวนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้ติดด้วยนะฮะเนี่ยดูหน้าเดียวคือประกอบเสร็จทุกอย่างเลยโอเคส่วนด้านหลัง อ๋อก็ส่วนที่เหลือนะครับเนี่ยวิธีเปลี่ยน part เนี่ยดูดิโอ้โหเส้นแบบ <laughs> เหมือนเหมือนอะไรอะพวกหนังสือเด็กอะที่ว่าจับโยงเส้นกันนะดูดิดูเส้นยึกยืยยึกยืยเป็นงูเลยไปหมดเลยนะฮะ โอเคด้านหลังมีอะไร ด้านหลังก็นี่ครับอ่าเนี่ยที่บอกไว้ก็คือเอาตัว mainframe เนี่ยแล้วก็ไปซื้อเกาะเสริมเอามาสลับเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้ได้หมดนะฮะ อ่า เนี่ยแล้วก็จะมีภาพ อ่าแอนิเมชันนิดหน่อยนะครับด้านล่างก็ขายของเล่นขายพวกชุดเสริมที่บอกไว้นะฮะ โอเคแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีกี่อันนะเพราะมันอาจจะมีนอกเหนือจากตรงนี้ด้วยนะครับประวัติประวัติเต็มๆเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะอันเนี้ยนะครับ ถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือของ X นะฮะ ก็จะมี main frame นะครับแล้วก็แผง runner หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็คือหกแผงเองนะฮะ โอเคนี่ฮะวิธีประกอบนี่เห็นไหมเอออันนี้ดูง่ายกว่าเซโร่เยอะเลยฮะ นะเซโร่รู้สึกว่าสติกเกอร์มันจะเยอะกว่าด้วยนะครับนี่อ่ะอันนี้ดูแล้วโอเคอยู่ตาไม่ลายนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็เช่นกันครับก็คือจะบอกรายละเอียดของ part เสริมตัวอื่นๆนะฮะว่าเอามาเปลี่ยนเล่นได้อะไรเงี้ยนะครับอ่านี่ฮะเออไอตัวนี้ชื่อวาวานะฮะผมก็จำไม่ค่อยจะได้ละนะ โอเค รายละเอียดคู่มือก็ครบหมดแล้วนะครับถัดมาครับเรามาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับเริ่มที่ตัวเซโร่นะฮะนี่ครับเซโร่เนี่ยผมอ่ะซื้อก่อน X ด้วยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นนะผมว่าเซโร่แม่งโคตรจ้าบโคตรเท่เฟี้ยวมากอ่ะนะฮะตัวเซโร่เนี่ยคือสมัยนั้นถ้าใครเป็น เด็กช่วงนั้นเนี่ยผมว่าเห็นเซโร่แล้วแม่งโหแม่งสุดยอดอ่ะตอนนั้นน่ะนะฮะนี่ฮะ ก็ตัวหุ่นนะครับ มีอะไรบ้างเอาอันนี้โอเคหัวหลุด <laughs> หมวกมันหลุดครับเพราะว่าผมมันหนักนะฮะอันเนี้ยผมมันจะหนักเวลาเวลาขยับอะไรทีบางทีมันก็จะดึงหมวกมันหลุดออกไปนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ตัว part นะครับ อันนี้เนี่ยตอนนั้นผมก็จำได้เลยว่า มาเนี่ยฮะสีขาวตรงหมวกมันเนี่ย สีออกมาคือไม่ไม่เนียบเนี่ยฮะก็จะมีรอยเลอะรอยแบบ เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันไม่เนียบตรงเนี้ยอันนี้เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ ตรง buster มันอันนี้ติดเหลืองเรียบร้อยแล้วนะฮะ buster มันติดเหลืองนะครับกางเกงมันก็ติดเหลืองเช่นเดียวกันครับเนี่ยตรงกางเกงสีขาวของมันนะฮะกางเกงในอ่ะนะส่วนสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยโอเคอยู่ยังยังสวยงามอยู่นะครับยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับ ส่วน part สีแดง เออ part สีแดงผมดูแบบนี้แล้วมันเหมือนเหมือนเป็นสีมุกหรือเปล่ามันเงาเงาอ่ะเนอะเนี่ยฮะอ่าพอโดนแสงแล้วรู้สึกว่ามันจะมีเงาสะท้อนด้วยนะครับ โอเคสติกเกอร์ฟอยล์อะไรพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคือไม่ลอกมากแล้วก็ ไม่หลุดด้วยนะครับก็คือยังยังเหนียวติดอยู่นะฮะ ส่วนผมเนี่ยมันก็สามารถเนี่ยปรับ ปรับได้นะฮะปรับได้แต่ว่ามันจะหลวมเนี่ยมันก็จะหลุดนะฮะ ตัวเซโร่รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะง่อยนิดนึงละเพราะสมัยนั้นผมเล่นเล่นบ่อยด้วยเป็นเด็กนะตอนนั้นคือเอามาเล่นอะไรไปเรื่อยอะนะฮะ จุดขยับเนี่ยก็หมุนหมุนแขนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ตรงนี้ก็บิดได้เนี่ยเออนะฮะ โอเค อะไรอีกขาเนี่ยขาก็ค่อนข้างที่จะง่อยละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฝ่าเท้าก็หมุนได้สามร้อยหกสิบเลยนะฮะเหมือนกันพานะครับ เอ่อ <laughs> โอเคถอดไปเลยก็แล้วกันอ่ะเรามาดูนี่ฮะถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวถอดให้หมดเลยนี่นี่ถอดถอดออกมา โอเคนี่ฮะถอดเกาะ นี่ครับอ่าด้านในอ๋อตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ด้วยเนี่ยอันนี้สติกเกอร์สีดำนะครับโครงในของมันเนี่ยสีเงินเนี่ยยังเงาวับเหมือนของใหม่อยู่เลยนะฮะเออผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วก็โอเคอยู่ยังเงาอยู่นะฮะอ่ะนี่ฮะเกาะหลังนะครับมีน็อตด้วยนะฮะมีน็อตที่ตัวแล้วก็หัวนะครับ อ่ะถอดอีกไหมกางเกงถอดได้ปะถอดได้หมดอ่ะ นี่ฮะอ่าถอดได้หมดเลยนี่ โอเคเนี่ยคือมันจะเป็นโครงแบบมาทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวถอด ถอดถอดน่องด้วย เนี่ยแขนข้างเนี้ยง่อยละ นะครับเริ่มง่อยคือมันไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มง่อยครับมันง่อยมานานแล้วแหละ <laughs> โอเคหมดแล้วนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยพอถอดออกมาแล้วก็จะโป๊แบบนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันครับตรงหน้าแข้งของมันนะเนี่ย โอ้แน่นมากไม่ไม่ขยับดีกว่านะครับเดี๋ยวกลัวหักครับ <laughs> โอเคเนี่ยฝืดเลยแงด นะฮะทั้งสองข้างเลยนะฮะโอเคไม่ไม่ขอขยับนะ เวลาเปลี่ยนมือนะครับเนี่ยฮะก็ดึงดึงออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยเปลี่ยนมือ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ใส่ part มือ เออ เฮ้ย part มืออันนี้เนี่ยอยู่ในกล่องนะครับ อยู่ในกล่องตลอด แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ใส่ติดตั้งไว้แล้วก็อยู่ในตู้โชว์ เออ เนี่ยเห็นความแตกต่างเลยนะครับเนี่ย อันนี้สีออกดำละสีขุ่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่อยู่ในกล่องยังเป็นสีขาวอยู่ นะฮะ เห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะครับ เนอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัว X กันบ้างนะครับ ถัดมาครับมาดูที่ X กันบ้างนะฮะ นี่ครับ ตัวเฟรมของ X เนี่ยจะเป็นสีฟ้าซึ่งแตกต่างกับตัวเซโร่เมื่อกี้นี้นะครับ ของ เนี่ยของเซโร่จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนของ X จะเป็นสีฟ้านะฮะ ส่วนที่ body เนี่ยก็จะมีสีฟ้าสองโทนนะครับ ก็จะเป็นแบบเข้มนิดนึง แล้วก็อ่อนอีกนิดนึงตรงนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วก็เออโอเคนะ สวยงามดีนะฮะ อ่า อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างฮะ รู้สึกยังใหม่อยู่หรือเปล่า อืม นะฮะ ที่หมวกก็จะมีรอยรอยถลอกบ้างนะฮะ เนี่ย ตรงกลางของมันเนี่ยมีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะฮะ สติกเกอร์ฟอยล์ตรงสีแดงอันนี้ก็มีรอยถลอกแล้วนะฮะ มีรอยถลอก เอวของมันก็เหมือนเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์แต่ว่า ถลอกไปบ้างแล้วนะฮะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ตรง RockBuster อันนี้เนี่ยมันจะมี part เปลี่ยนได้นะครับ ก็คือจะใช้สีฟ้าก็ได้ แต่อันเนี้ยผมใช้แบบสีเงินที่เขาให้มานะครับ คือเขาให้มาสองชิ้นเราเลือกใส่ได้นะฮะ โอเค เออ ใบหน้าของ X กับ Zero ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ของ Zero เนี่ย มันจะยิ้มขมุมปากนิดนึง อ่า ส่วนของ X เนี่ยคือทำปากเฉยๆครับ นะ ก็คือดูแล้วก็สองอารมณ์นะครับ ดวงตาก็ไม่เหมือนกันฮะ ดวงตาของ Zero จะออกสีฟ้า ส่วนของ X จะเป็นสีเขียวนะฮะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ จุดขยับอะไรก็เหมือนกับตัวเซโร่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ตัว ตัว X น่าจะยังโอเคอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยหลวมมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถอดเกาะมานะฮะ ถอดเกาะ X กัน ถอดเกาะออกหมดแล้วนะฮะ ก็คล้ายๆของตัวเซโร่นะครับ ตัวโครงในก็จะเป็นชุบเงินมา นี่ฮะ สีก็ยังโอเคอยู่คือ ยังไม่ดูแบบเก่าอะนะฮะ ก็ยังดูวิบวับวิบวับอยู่นะฮะ สะท้อนกับแสงนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือนะฮะของเกาะเสริมที่ซื้อมาเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นของ RockMan X ภาคสามนะครับ แผง runner เนี่ยก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า แผงนะครับ แล้วก็วิธีประกอบเช่นเดียวกันครับนี่ฮะนะก็คล้ายๆกันนะครับอืมอันนี้ก็สติกเกอร์จะเยอะเนี่ยพอมีสติกเกอร์เยอะปุ๊บ คู่มือก็อาจจะดูยากเล็กน้อยนะฮะ <laughs> คือแบบดูแล้ว เส้นโยงอะไรก็คือแบบตาลายอ่ะนะฮะโอ้แล้วก็ด้านหลังนี่นะฮะก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับ กระดาษก็ค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะฮะเนี่ยฮะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วอ่ะนะครับ เก็บมา ก็ยี่สิบกว่าปีนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเกาะกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างหยิบเกาะออกมาวางเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีแพ็กเกจมาให้เรานะครับมันจะเป็นใส่ซองไว้นะครับเนี่ยฮะผมก็ ตัด หน้าตัว RockMan X ออกมาแค่นั้นเองนี่ฮะมันจะเป็นซองพลาสติกเนี่ยอันนี้ผมก็ตัดออกมาจากถุงของมันนะครับนี่ ก็ยังดูสีขาวสีอะไรเงี้ยยังสดใสอยู่นะฮะแต่ว่าชิ้นส่วน part พวกนี้เนี่ย ติดเหลืองเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยติดเหลืองหมดเลยนะครับเพราะมันเป็นสีขาวหมดปัจจุบันก็กลายเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วก็รอยตัดเกจเนี่ยฮะ ก็ ใหญ่อยู่นะ <laughs> คือสมัยนั้นเด็กประถมอ่ะนะฮะ ประกอบโมเดลอ่ะนะฮะรอยตัดเกจก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดสักเท่าไหร่นะฮะเดิมๆเลยนะครับก็จะเป็นแผลใหญ่นิดนึงเนี่ยอ่าเนี่ยฮะเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเข้าหุ่นก็แล้วกันนะครับ ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะฮะเฟี้ยวไหมนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าชิ้นส่วน part สีขาวของมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองไปแล้วนะฮะส่วนสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะสีแดงสีทองอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่ก็คือแบบยังดูสดใสอยู่นะครับอาจจะมีแบบจะหลุดอยู่บ้างก็นิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็โอเคแหละนะอ่ะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเกาะอันนี้ สู้ชุดธรรมดาไม่ได้หรือเปล่าผมว่าชุดธรรมดาดูสวยกว่าอาจจะดูเพราะว่าคลาสสิกกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะเนี่ยปืนมันดูแบบทรงมันดูยังไงแบบดู ดูเถอะทะแต่ว่าปืนของ บัตเตอร์ธรรมดาเนี่ยดูแบบ เอ่อโค้งมนสวยกว่านะครับเนอะเอออันนี้อาจจะแบบโตแล้วความคิดก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะนะครับก็แล้วแต่คนมองก็แล้วกันนะฮะส่วนการจัดท่า action นะครับก็คิดว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับของเล่นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนถ้าขยับได้ผมว่ามันก็สุโก้ยแล้วแหละนะครับก็คือสุดยอดอะเนี่ยขอคือแขนขาขยับได้เปลี่ยน part มืออะไรได้เนี่ยอย่างแค่เนี้ยคือผมว่ามันโอเคแล้วอะนะสมัยนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยโอ้โหแม่ง ภูมิใจแล้วอะของเล่นแค่เนี้ยนะครับอันนี้ผมก็ลองเอา buster ของเซโร่มาติดให้กับตัว X สองกระบอกไปเลยนะฮะนี่ฮะ ติดตั้งแบบนี้ไปเลยอ่าถือสองกระบอกนะครับ เนี่ยถือว่าโอเคแล้วแหละอ้าวเฮ้ยขาหลุด ไม่เคยขาหลุดนะ อันนี้ครั้งแรกเลย แต่ดูจากจอยแล้วคิดว่าใส่เข้าไปได้ โอเค อ่ะ โอเคครับ ใส่ได้ปกติ ขยับได้ปกติ อ่ะ เนี่ย เอ็นหลังก็โอเคอยู่นะเนี่ย เอ็นหลังได้ระระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะฮะ ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ ถือว่ากลายเป็นยังไงอะของเล่นแบบคลาสสิกไปแล้วอะในความทรงจำของเราอะนะครับ ราคาสองตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ที่เรทประมาณ สามร้อย กลางๆ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท คิดว่าไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ส่วนชุดเกราะเสริมสีขาวของ X นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นงานพาโมเดลตัวแรกๆของผมเลยนะ ซื้อเซโร่ก่อนแล้วค่อยมาตัว X นะครับ ส่วนงานกันดั้มกันพาเนี่ยน่าจะซื้อช่วงสมัยตอนมัธยมต้นนะครับ ประมาณสักมสองมสามนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นถ้าจะไม่ผิดก็คือช่วงภาควิงเนี่ยเริ่มเอามาฉายในบ้านเรานะฮะ ก็ซื้อที่ไหนล่ะ ซื้อที่สะพานเหล็กสมัยนั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็แวะมาพูดคุยถึงของเล่นเก่า คิดว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะมีของเล่นเก่าที่มีความทรงจำในวัยเด็กของของเราอะนะฮะ หากใครที่มีของเล่นอะไรก็เอามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าซีรีส์ของ RockMan เนี่ยไม่ค่อยได้ตามแล้วนะครับ รายละเอียดของเล่นต่างๆเนี่ยก็มีมามากมายใช่ไหมเรทราคาก็ค่อนข้างที่จะมีสูงบ้างแพงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย